สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวกับบ่าวกึ้นเด้อ มื้อนี้ทานข้าวกับบ่าวกึ้นนะครับ วันนี้อาหารเต็มโต๊ะเลย วันนี้มีส้มตำ มีอ่อมกบ มีกะปินะ แจ่วกะปิ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มีแจ่วกะปิ น้ำพริกปลาทูนะครับ แจ่วกะปิ ตำส้มตำครับ ตำมะละกอเนาะ แซ่บๆพี่น้อง อืม มีอ่อมหวายนะพี่น้อง อ่อมหวาย มีน้ำพริกกะปิ ปลาทูครับ แซ่บๆเลยมื้อนี้ อาหารเต็มโต๊ะเลยวันนี้นะครับ รับประทานอาหารแบบใกล้ชิดเลยพี่น้อง ใช้แบบถ่าย ถ่ายเห็นการกินของบ่าวกึ้นเลยมื้อนี้เนาะครับ พาเพื่อนๆมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้ แจ่วกะปิเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเจริญอาหารเลยมื้อนี้พี่น้อง แซ่บคัก หมูกรอบๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งครับ เผ็ดครับ อันนี้อ่อมหวายครับพี่น้อง นี่อ่อมหวายนะ ใส่กระดูกหมูเนาะ ตักหลายบ่ได้พี่น้อง ร้อน ร้อนอยู่เลยครับ นี่อ่อมหวายร้อน เป่าซะก่อนเด้อพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะพี่น้อง โอ้ย เข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินน้ำลายเลยผมก็ได้ แซ่บๆพี่น้อง นี่อ่อมกบนะครับ อ่อมกบ อ่อมกบ ยามนี้ฝนตกเนาะ กบออก เอามาอ่อม แซ่บๆเลยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ปลาทูด้วยนะครับ นี่มีน้ำพริกกะปิปลาทูด้วย ต้มหน่อไม้เข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวกับบ่าวกึ้นแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ข้าวแลงนี่ ข้าวแลงแซ่บเลยครับนี่ ตำบักหุ่ง โอ้ย บ่าวกึ้นกลืนน้ำลาย บรรยายไปนำ กลืนน้ำลายไปนำพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย นี่อ่อมกบฮ้อนๆเลยพี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกันครับ บรรยากาศกินข้าวแลงของบ่าวกึ้นนะครับเด้อ นี่นะ น้ำพริกกะปิ อ่า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ นี่กินแซ่บๆพี่น้อง ต้มหน่อไม้ หน่อไม้กินซุ่มเลยพี่น้อง หลังบ้านบ่าวกึ้นนี่ล่ะ แซ่บๆพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บๆ